สารพันสาระน่ารู้วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอาการเจ็บคอค่ะ ว่าเวลาที่คุณเจ็บคอนั้นควรจะดื่มน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นดี
갑 자기 내게 나타나준 너.
เจ็บคอทีไรทรมานทุกที นี่อาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่มีอาการเจ็บคอบ่อยๆค่ะ หรือทุกครั้งที่เป็นหวัด และเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะหายเจ็บคอเร็วๆด้วย เป็นเหตุให้มีคำถามเกิดขึ้นในใจค่ะว่า เวลาเจ็บคอควรดื่มน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นดี ในทางการแพทย์แล้วยังไม่มีหลักฐานงานวิจัยชิ้นใดระบุอย่างชัดเจนค่ะ เมื่อมีอาการเจ็บคอ น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นจะดีต่อคอ และช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้มากกว่ากัน เพราะสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเจ็บคอมีด้วยกันหลายอย่าง อาการเจ็บคอเพราะเป็นหวัด หากเป็นหวัดธรรมดาโดยมีอาการปวดศีรษะ น้ำมูกไหล จาม ไอ และมีไข้ร่วมด้วย ควรเลือกจิบน้ำอุ่นจะดีกว่า เพราะน้ำอุ่นจะช่วยละลายเสมหะได้ อีกทั้งยังสามารถลดการระคายเคืองของคอ บรรเทาอาการไอได้เล็กน้อย และโดยทั่วไปแล้ว แพทย์จะไม่สั่งยาแก้อักเสบ หรือยาฆ่าเชื้อให้ เพราะหากอาการเจ็บคอเกิดจากการเป็นหวัด อาการจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อเริ่มหายจากหวัดนั่นเอง และอย่าลืมดื่มน้ำมากๆค่ะ เพื่อช่วยลดเสมหะ อาการเจ็บคอเพราะทอนซิลอักเสบ ทอนซิลอักเสบ เป็นอาการที่ต่อมทอนซิลในคอมีอาการอักเสบ บวม แดง มีรอยแดงเป็นจ้ำๆที่คอ และอาจพบจุดหนองเล็กๆด้วย โดยอาการอักเสบเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้ออื่นๆที่มาจากอาหารการกิน หรือจากสาเหตุอื่นๆค่ะ อาการเจ็บคอจากทอนซิลอักเสบ ต้องได้รับยาปฏิชีวนะที่สั่งให้โดยแพทย์ และควรดื่มน้ำเย็นค่ะ เพื่อช่วยลดอาการบวม ลดอาการอักเสบของทอนซิลนั่นเอง นอกจากนี้แพทย์อาจจะแนะนำให้รับประทานไอศกรีม โดยเฉพาะไอศกรีมช็อกโกแลต เพราะช็อกโกแลตมีสารฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลดอาการอักเสบต่างๆได้ดี และยิ่งเป็นดาร์กช็อกโกแลตได้จะดีที่สุด เพราะดาร์กช็อกโกแลตจะมีสารฟลาโวนอยด์สูงกว่าช็อกโกแลตปกติค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ หากคุณเจ็บคอเนื่องจากอาการเป็นหวัด ให้คุณเลือกจิบน้ำอุ่น และหากคุณเจ็บคอเนื่องจากต่อมทอนซิลอักเสบ หรือติดเชื้อแบคทีเรีย ให้คุณดื่มน้ำเย็นค่ะ อย่างไรก็ตาม การงดของมันของทอดยังเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนที่มีอาการเจ็บคอค่ะ เพราะอาหารมันอาหารทอดอาจทำให้อาการบวมอักเสบนั้นแย่ลง และที่สำคัญอย่าลืมรับประทานยาตามที่หมอสั่งให้ครบ โดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อในกรณีสำหรับคนเจ็บคอที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ต้องรับประทานยาให้ตรงตามเวลา และรับประทานยาให้หมด แม้ว่าอาการจะดีขึ้นแล้ว เพื่อลดความเสี่ยงที่จะดื้อยานั่นเองค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มาดูกันว่าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝาก ขอบคุณค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네.
이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과.